With friends like these, well, who needs enemies?
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ในภาวะที่เร่งรีบในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะทำให้ชีวิตในสังคมเมืองของพวกเราหนุ่มๆสาวๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ถูกตีกรอบมากขึ้นด้วยเรื่องของเวลาที่น้อยลงค่ะ
ตื่นเช้ามาคนเมืองต้องเจอกับปัญหาแบบนี้ครับ
ค่ะ
รถติดครับ พอเที่ยงนะฮะเราแทนที่จะได้ทานข้าวอร่อยๆนะครับ ก็ต้องทานข้าวกล่องที่ออฟฟิศครับ เวลาน้อยนะฮะแต่เชื่อไหมว่าคุณนะครับสามารถจะหลุดพ้นจากกรอบเดิมๆได้ไม่ยากครับ
ใช่แล้วค่ะ และที่ EQ พูดถึงอยู่นี้ค่ะ ก็คือ ASPIRE นั่นเองค่ะ คอนโดแนวคิดใหม่ที่จะทำให้คุณมีทุกวันที่ไม่เหมือนใคร
ครับ
คงจะดีไม่น้อยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราเลือกรูปแบบการใช้สอยแต่ละห้องเนี่ยนะคะ ให้ตรงกับความต้องการของเรา
ถูกต้องนะครับ ผมว่านะครับ คนไลฟ์สไตล์แบบผมนะครับ น่าจะเหมาะกับห้องแบบนี้ครับ โอ้ใช่เลยครับเนี่ย
ว้าว สวยมากเลยอะ
เป็นไงล่ะครับ ที่ผมชอบห้องนี้นะครับ เพราะห้องนี้นะฮะมีระเบียงแบบติดอากาศครับ
นี
เหมาะกับการปาร์ตี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
่
เวลาเพื่อนๆมาเนี่ยเขาจะได้กินลมชมเมืองกันแบบเต็มที่เลยนะฮะ คุณออยครับที่ผมชอบที่นี่อีกหนึ่งอย่างนะครับคือห้องนอนครับ
อืม
มีห้องน้ำส่วนตัวนะครับ เวลาที่เราจะเข้านะครับ ตอนกลางคืนก็สะดวกด้วยนะครับ
ดีมากๆเลยเนาะ แหมเรียกได้ว่าเลือกได้เหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบหนุ่มสังคมเมืองอย่าง EQ เลยนะแต่สำหรับออยเนี่ยนะคะต้องแบบนี้
ครับ
อันนี้ เพราะว่าสาวๆแบบออยเนี่ยนะคะเห็นครัวแล้วอดใจไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
ยิ่งเป็นครัวติดอากาศนะคะ ที่มีการแยกออกมาเป็นสัดส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องกลิ่นรบกวนเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของออยอย่างแน่นอน
อือฮึ โอ้ยดีเลยนะครับทำอาหารได้เลย
นี่และอีกอย่างที่สำคัญนะคะ EQ ก็คือห้องน้ำที่นี่ค่ะเขามีการแยกออกมาอย่างเป็นสัดส่วนจากห้องนอน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานสะดวกสบายมากๆเลย
ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือเราสามารถเลือกห้องได้ทั้งแบบมาตรฐานครับ และแบบตกแต่งครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราสามารถที่จะเลือกสีห้องได้ตรงกับความต้องการเราอีกด้วย นั่นก็คือสีฟ้า
ครับ
นี่ แล้วก็สีเบจค่ะ ส่วนความพิเศษของ Facility ที่นี่เนี่ยนะคะก็มีความแตกต่างที่ไม่ซ้ำใครอีกด้วยล่ะค่ะ
ครับ
มี Double Volume Reception Area ที่ให้ความรู้สึกถึงความโอ่โถงโปร่งสบาย และก็ยังมีส่วน Private Lobby Lounge ค่ะ ที่มีพร้อมทั้งน้ำชา กาแฟ และก็ทีวีเพื่อรองรับแขกคนพิเศษของคุณอีกด้วย หรือว่าคุณจะใช้เป็นห้องประชุมแบบส่วนตัวก็ได้
แต่คุณออยครับสำหรับเรื่องของเสื้อผ้าไม่ต้องห่วงเลยนะฮะเพราะเรามี Laundry Room นะครับเครื่องซักผ้านะฮะเครื่องอบผ้าด้วยนะครับหรือว่าจะเล่น Facebook นะฮะก็มี Wi-Fi ให้ครับระหว่างนั่งรอซักผ้านะครับหรือแม้กระทั่งนะครับจะเลือกทานขนมนะครับหรือว่าดื่มน้ำครับจากเครื่อง vending machine ก็ได้ตามสบายเลยนะครับ
นอกจากนี้นะคะ EQ ยังมี Facilities อื่นๆ ครบครันเลยนะ ทั้งฟิตเนส และก็ยังมี Swimming Pool ขนาดใหญ่นะคะ ขนาด 25 เมตรคูณ 8 เมตรอีกด้วย
Chasing us from house to house. I'm not saying that there's something wrong with you. It's wrong with me.
ความสุขที่คุณเลือกได้กับชีวิตสบายๆ แบบนี้
บนทำเลใจกลางเมืองที่ ASPIRE ngamwong วาน
ASPIRE จาก AP
ทุกวันที่ไม่เหมือนใคร